อร่อยยกนิ้ววันนี้ครับนิกพาทุกท่านครับมาอยู่กับร้านที่ชื่อว่ารสเตี๋ยวนั่นเองร้านนี้เนี่ยบอกได้เลยนะว่าเป็นร้านที่ใครๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักในนามฟู้ดทรัคนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็มาเปิดใน section ของร้านอาหารแบบเต็มตัวเช่นเดียวกันร้านนี้ตั้งอยู่ที่ท่าดินแดงนั่นเองนะครับผมอยู่ในโซนที่มีของอร่อยเยอะแยะมากมายเลยแล้วถ้ามาที่ร้านรสเตี๋ยวนี่แนะนำกับเมนูนี้เลยครับกับเป็ดอโรเมติกนั่นเองเป็นเป็ดที่เขาเนี่ยผ่านกรรมวิธีหลายขั้นตอนมากๆเลยกว่าจะมาเป็นเป็ดอโรเมติกนะครับผมพออย่างนี้ แล้วก็ ท่านผู้ชมเขาจะมีความกรอบและมีความนุ่มอยู่ข้างในตัวบวกกับ texture ที่จะมีความกรึบกรับเนี่ยก็คือแตงกวาหัวหอมหรือว่าจะเป็นพวกแป้งเองเนี่ยที่จะเรียกว่าพอมันเข้ากันแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมีความลงตัวมันมีความ match ในสิ่งที่เขาคิดมาฝากไว้ด้วยนะฮะกับร้านรสเตี๋ยวเด็ดมากแล้วก็ต่อไปเลยนะฮะผมก็จะมีนี่ฮะราดหน้าไข่ข้นกุ้งนะผู้ชมดูกุ้งสิ เขาเส้นไปทอดด้วยคือมันเลยมีความอร่อยที่ทั้งกรอบทั้งนุ่มและครบรสนะแล้วก็มีนี่ด้วยครับพาสต้ามันปู ใครที่ชอบมันปูนะสั่งจานนี้เลยนะท่านผู้ชมพาสต้ามันปูนั่นเองโอ้โหฝากไว้เลยครับกับร้านรสเตี๋ยวนะตั้งอยู่ที่ท่าดินแดงของอร่อยเยอะแยะมากมายนะใครแวะเวียนมาแถวนี้อย่าลืมมาสั่งเมนูนี้เลยครับแล้ววันนี้ครับจะขาดไปไม่ได้เลยปิดท้ายความอร่อยด้วยใบชาตาชาตามือนั่นเอง โอ้โห ปิดท้ายมื้ออร่อยได้หอมปากหอมคอจากใบชาตาชาตามือนั่นเองเป็นอะไรที่ลงตัวมากฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ฮะยังมีผู้ใหญ่ใจดีขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรน้ำขิงเฮียซ้งตีตายหาซื้อได้ที่บิ๊กซีแม็กแวรู ซี เจ Express แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับผมซื้อดื่มเองเนี่ยก็สุขภาพดีนะครับซื้อถวายเป็นน้ำปานะเนี่ยเราก็ได้บุญอีกด้วยฝากไว้ด้วยครับกับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อเจอกันสัปดาห์หน้ากับช่วงอร่อยยกนิ้วจ้า